ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
แล้วแต่นะ อยากจะทำตัวตามใครๆแล้วแต่นะ อยากจะเป็นอย่างที่ใครชอบก็ได้อะ แต่สำหรับฉันมันง่ายกว่านั้น แค่เธอยิ้ม โลกใบนี้ก็คงจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆนะน่าเชื่อฉันเธอ แต่ไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes ยิ่งเธอเพลอ ฉันยิ่งเผลอรักเธอจะตาย โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเป็นคนที่คลั่งรักไปหักมาจากไหนฉันทนแทบไม่ไหว Oh babe อยากจะจูบเธออยากจะจูบเธอไว้คนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มา cutie pie โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเป็นคนที่คลั่งรักไปหักมาจากไหนฉันทนแทบไม่ไหว Oh babe อยากแต่งงานกับเธอแต่งงานกับเธอไว้คนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มา cutie pie
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีสวัสดีค่ะ
บ
เอาเลยจริงๆพี่ซีแล้วก็นุนิวเราเคยเจอกันก่อนที่ว่าเรื่องนี้จะ on air
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือ on air มาปุ๊บแฟนคลับเยอะมาก
เยอะมาก
มันจะตอนย้อนเท้าความไปก่อนครั้งหนึ่งพี่เคยเจอแบบตัวหลักของเราสองคน
ค่ะ
นั่งพูดคุยกันน้องก็แบบมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดเวลาเราคิดเลยว่าเคมีเขาได้กันมากเพราะงั้นแล้วเนี่ยเมื่อ
อืม ถูกต้อง
on air เมื่อไหร่ต้องดังกันแน่แล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะเอาล่ะมาเพราะงั้นแล้ววันนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของเรื่องอื่นคนอื่น
และเป็นอย่างนั้นจริง
ดึงเขาให้ตกหลุมเราให้ได้ค่ะ แนะนำตัวกันหน่อยค่ะมา แต่ละคนชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ หนูนิวหรือว่าหนูเกื้อของหม่ามีเจเจอาหมวยอาม่าป๊าป๊าแล้วก็เป่าเป้ยทุกคนเลย
ๆเออ
ของเฮียด้วยครับ
ต่อเลยค่ะ
มาค่ะ
ยังยัง
ชอบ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 
สวัสดีครับกิเลนหวังครับ หรือซีพฤกษ์ครับผม เป่าเป้ยของหรือเกื้อครับ
เออ
ครับ สวัสดีครับซินเสมอนะครับ
ข้างหน้าข้างหน้าคือ
สวัสดีครับ ปีเตอร์กรภัทรครับผม
น้องมือสั่นพี่ปา
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน้องตื่นเต้นมาก
อุ้ยอุ้ยนี่เขามือสั่นเขามือสั่นเขามือสั่น
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อนจะตื่นเต้นแป๊บนึงนะน้องเสื้อชมพูโอเคไหมลูกหนูชอบใคร
ยังอยู่ดีนะ
หนูชอบใครหนูชอบใครชอบทุกคนเลยเหรอชอบทุกคนเลยเหรอ
อ่าได้เรื่อยๆเลย
มูยิมมูยิมชอบมูยิมใช่ไหมชอบมูยิมเหรอชอบใคร
เดี๋ยวโตมาเยี่ยม
อ๋ออ่ะแล้วฝั่งนี้แนะนำตัวหรือยังฝั่งนี้ฝั่งนี้
อีกสองคน
ใช่ใช่
สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับ รับบทเป็นเฮียอี้ของคนเดียวนะฮะ
อ่ะมา
ครับ สวัสดีหมามีทุกคนด้วยนะครับ
หมี
ผมมัดณัฐสิทธิ์นะครับผม หรือว่าเป็นคนเดียวของเฮียอี้ครับ
อ๋อ
เลิศ
จะบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวแต่วันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะคะเพราะว่ามีพี่ชายที่ใช้อีกหนึ่งคนค่ะ
ใคร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
โอเค เอามาขอหน่อยคนนี้
แนะน
บอกเลยว่าเป็นหนึ่งคนที่ออกมาทีไรแย่งซีนทุกครั้งนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับคุณขา
สวัสดีครับ ผมณเดชน์ครับ
ำไม่เด้
หยอกหยอกสวัสดีครับผมเฟยครับ
เออ
เออ
ก็ป๊อปปี้รัชพงศ์ครับผมก็วันนี้
ใช่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับป๊อปปี้รัชพงศ์ครับ
โอเคโอเค
อ่า
คนเดียวเนี่ยนะฮะมาด้วยกัน
โอเค
วันนี้มา support ทุกคนนะครับ
โอเค มาแบบดูแลบอดี้การ์ดเป็นบอดี้การ์ด support กัน เอาล่ะมา เราเนี่ยมีเวลากันไม่มาก เพราะงั้นเราเอาอย่างนี้ดีกว่าฟ้าถามหนึ่งคำถามเลย
ค่ะ
จากที่เราบอกไปนะครับว่าหลังจากที่แบบ คือเรื่องนี้เนี่ย on air ไปปุ๊บกระแสตอบรับดีมากแฟนคลับคือหลงรักเยอะแยะขนาดนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งฉันรู้ละฉันรู้ละ ไม่อยากได้ตัวแทน เอาอย่างนี้ นี่คือไมค์ทั้งสองคนต้องถือด้วยกันนะคะ
อ่า
อ่าฮะโอเค แล้วเวลาสัมภาษณ์จะต้องพูดด้วยกันนะคะ ใช้ไมค์เดียวนะคะ เอาล่ะมา งั้นแบบคู่หลักของเรื่องเลยสลับกันพูดแล้วกันนะคะมา รู้สึกยังไงบ้างที่แบบกระแสตอบรับจากแฟนๆดีขนาดนี้ ใครจะพูดก่อน
อุ้ยเขามองตากันน่ะ
ก็ <laughs> หรือจะพูดพร้อมกันไหมจะจะตีกัน
พูดพร้อมกันก็ได้ครับ สามสี่
ก็รู้สึกดีดีใจมากๆเลยครับ
รู้สึกดีใจมาก
อ่า
ๆมากมากๆเออ รู้สึกทุกคนแบบ ถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยครับ
เออเป็นไงเป็นไงฉันทำดีไหม
ดี
โอเค งั้นขออนุญาตนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบน้องๆทุกคนเนี่ยวันนี้ก็จะไปอยู่ตามบูธต่างๆด้วยใช่ไหมเห็นว่ามีทั้งเลเซอร์เกมนะคะบิงโก แล้วก็ไอดอลตกน้ำเพราะงั้นแล้วใครก็ตามที่อยากจะเจอนะคะน้องๆนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้นะ
ค่ะ
สามารถดูประจำบูธกันได้นะคะ เพราะงั้นแล้วเอาล่ะมาชอบใครคนไหนขอเสียงกรี๊ดให้คนนั้นดังๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เอาล่ะค่ะมาเพราะงั้นแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
นี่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 เออ
เอ๊ะฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะวันนี้ อี พี แปด ห้ามลืมนะคะ ห้ามลืม อี พี แปด นะคะ เอาล่ะมาเพราะงั้นแล้วอ่ะปรบมือกันนี่เฮียก็เอามาตื้อหน่อยค่ะ
ครับ
เอาล่ะป่ะได้เลยนะคะเอาล่ะมาคุณขาจะบอกว่าเรื่องนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ว่า